ช่วงนี้นะครับมีสถานการณ์เรื่องของน้ำท่วมนะครับในพื้นที่มีการรายงานสดมาจากในพื้นที่สิงห์บุรีนะครับช่วงนี้ไปติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่ภาคกลางซึ่งมีการระดมความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่นะครับคุณสุภาวดีเหนี่ยมทองผู้สื่อข่าวของเรารออยู่ในพื้นที่เชิญครับคุณสุภาวดีครับ
มาติดตามสถานการณ์น้ำและความช่วยเหลือในพื้นที่ภาคกลางนะคะซึ่งบริเวณจุดนี้นะคะก็คือคลองมหาราชอยู่ในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลน้ำตาลนะคะชาวบ้านนะคะรวมถึงเจ้าหน้าที่ค่ะได้มีการซ่อมแซมในเรื่องของคันดินค่ะซึ่งมีการพังทลายนะคะน้ำได้ทะลักเข้าท่วมในพื้นที่ของประชาชนค่ะ สถานการณ์น้ำในพื้นที่ภาคกลางจังหวัดสิงห์บุรีมีคันดินพังเสียหายหลายจุดที่หมู่แปดบ้านดอนยอตำบลชีน้ำร้ายอำเภออินบุรีน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาไหลลงคลองมหาราชซึ่งกระแสน้ำค่อนข้างแรงทำให้คันดินพังน้ำทะลักเข้าหมู่บ้านฝั่งตะวันออกชาวบ้านบางส่วนต้องอพยพหนีน้ำมากางเต็นท์อยู่ริมทาง ซึ่งน้ำจากคลองมหาราชจะไหลผ่านประตูน้ำบางโฉมศรีลงสู่พื้นที่ตอนล่างของเขื่อนเจ้าพระยาทำให้น้ำในพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงเช่นอบต.บางขามอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีซึ่งอยู่ในพื้นที่ท้ายน้ำได้ขอกำลังเจ้าหน้าที่ทหารเข้าแก้ไขปัญหาในพื้นที่ชีน้ำร้ายเพื่อลดผลกระทบในพื้นที่ท้ายน้ำ
เพราะว่าน้ำเจ้าพระยาเนี่ยสามารถไหลลงคลองได้มันก็เลยทำให้เอ่อล้น ข้ามไปทางฝั่งตะวันออกได้ครับ แล้วก็นี้คือปริมาณน้ำมาก แล้วกับการที่เราปั้นคันใหม่ดินมันเละ มันก็เลยมีการสไลด์ตัว ครับเลยทำให้ทำขาด เพราะตั้งแต่เขตชีน้ำร้าย ก็ประมาณ สามถึงสี่ กิโล กับพื้นที่ของท่างามประมาณ หนึ่งกิโล คันคลองฝั่งตะวันออกทั้งหมดสไลด์หมดเลย ตรงนี้จะไปเขตพื้นที่ตองเอน แล้วก็ไปถึงลพบุรี มันจะลั่นไปยันตั้งปีห้าสี่ก็เข้ากทมเลยครับ
สำหรับจุดนี้คือคลองมหาราชซึ่งไหลมาจากบางโฉมศรีบริเวณพื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านน้ำตาลอำเภออินบุรีคันดินพังยาวกว่า ห้าสิบ เมตรน้ำทะลักเข้าพื้นที่บ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบ สามสิบหก หมู่บ้านทำให้อบต.น้ำตาลอบต.บางมันอบต.โพกรวมอบต.งิ้วรายและอบต.หัวไผ่ต้องบูรณาการการทำงานร่วมกันนำรถแบ็คโฮและเครื่องมือต่างๆเข้าขุดเจาะเสาเข็มและวางถุงบิ๊กแบ็คซ่อมแซมคันดินไม่ให้น้ำไหลเข้าท่วมพื้นที่ชุมชนโดยนายสุพจน์ยศสิงห์คำผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีได้มอบหมายให้นายสมชายลีล่าน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีร่วมติดตามการทำงานคาดว่าอีก สองถึงสาม วันจะแล้วเสร็จ
ครับน้ำนี้ก็มาจากคลองมหาราชนะครับ ซึ่งซึ่งน้ำไหลเชี่ยวมากนะครับจาก นี้ไหลมาจากบางโฉมศรีแล้วก็ไหลมา ตามแล้วก็แม่น้ำเจ้าพระยาเติมมานะครับก็เลยทำให้ ท่านจะเห็นไหมครับว่า คันคลองชลประทานเนี่ยระยะทางประมาณห้าสิบเมตรนะครับได้ได้ขาดนะครับซึ่งมีการบูรณาการการทำงานร่วมกันนะครับก็เร่งการทำงานอย่างเห็นไหมครับมีรถเครนนะครับและมีเข็มรถเครนใหญ่สองคันและรถมิโครอีกสี่คันนะครับ ก็จะเร่งการดำเนินงานให้เสร็จโดยเร็วที่สุดครับ
ในส่วนของพื้นที่เทศบาลตำบลอินบุรีได้มีการนำไข่ไก่และบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมามอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่หมู่ที่หกและหมู่ที่เจ็ดซึ่งได้รับผลกระทบจากน้ำคลองมหาราชไหลเข้าท่วมบ้านเรือน
มารับของที่ผมเยียวยานี่ก็คือ น้ำจากคลองมหาราชพังเข้าไปครับ กับสองร้อยครัวเรือนแต่ที่หนักสาหัสจริงๆก็คืออยู่ด้านฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยานั่นอีกแปดร้อยครัวเรือนครับ ข้อมูลเก่าเรามีจากตั้งแต่ปีที่แล้วที่เราประสบมาแล้วครับผม ก็คงต้องค่อยๆเริ่มออกสำรวจ
สำหรับสภาพอากาศในภาคกลางในช่วง สิบสามถึงสิบสี่ อากาศเย็นในตอนเช้าและมีฝนฟ้าเล็กน้อยบางพื้นที่ในส่วนของวันที่ สิบห้าถึงสิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่สถานการณ์น้ำสามจังหวัดลุ่มท่าจีนเตรียมความพร้อมรับมือแม่น้ำท่าจีนและลำห้วยกระเสียวระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะจะเห็นได้ว่าขณะนี้นะคะทุกภาคส่วนมีการระดมสรรพกำลังนะคะในการเร่งซ่อมแซมคันคลองเพื่อลดผลกระทบของประชาชนในพื้นที่นะคะและนี่ก็คือสถานการณ์น้ำในพื้นที่ภาคกลางค่ะ
ขอบคุณคุณสุภาวดีเนียมทองนะครับผู้สื่อข่าว เอ็น บี ที ภาคกลางนะฮะรายงานมาจากในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีนะซึ่งขณะนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์นะหากมีสถานการณ์เรื่องของโรคภัยในพื้นที่ก็จะมีการรายงานเข้ามาในแต่ละช่วงของรายการนะครับ